200ยกที่3ครับยกที่3ก็ถือว่ารายการนี้หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวใน ทั่วภาคอีสานเลยก็ว่าได้ครับ120 บาทลูกภูธร ท่าน นายกสุวรรณโสดาพร้อมคณะบริหารสมาชิกแล้วก็ท้องที่ก็ท่านกำนันโอ้ยเข้าแหลมแหลมมาแล้ว เพชรอลังการคุ้งโลน้ำแข็งครับ ของศึกเพชรยินดีกับจิตน้องนนท์มา
ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับแหมดูเข้าวงในครับเสียบมาครับ
ครับ โอ้
แทงคืนครับยอดเหล็กเพชร นี่พยายาม
โอ้มาแล้วจิ้มด้วยซ้าย
สอดใน ไล่แขวนครับเสียบขวาไปอีกครับเพชรดำเอาเด้งขวาคืนครับ
ขวามา เข้าใครจะดีเข้าใครจะแน่
พยายามเทไม่ลงก็เสียบขวาครับ
ซ้าย
เอาแล้ว
ดู
เสียบมา
ขวามาเด้งด้วยเข่าขวา เพชรอลังการซ้าย เจ็บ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 เสียด้วยขวาขึ้นมา ดูว่าเข่าในครับของใครจะดีครับ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับบุญน้ำเงิน สีสะเกตสองหัวเอาขวามา มาล็อกไหม จับเสียบโอ้ยแหลมแหลมเข่าขวาโอ้ยแล้วโอ้ย
โอ้แทงมาครับ
เจ็บเจ็บ
ราคาตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับ
แม่ ดูว่าท้ายๆจะเป็นของโอ้ยเสียมาคุมที เข้าอาชีโอ้ยขวาขึ้นไป ซ้ายมาขวาโอ้ยขวาสูงสูงเพชรอลังการขวาเพชรดำขวาโอ้ยขัดตาหักโอ้ยเอาละ ดูว่าท้ายๆ จะเป็นอย่างไรครับคืนนี้ โอ้ยศอกขวามา อย่ายุบอย่าช็อกขวาเพชรดำ
เพชรดำต้านอยู่ไม่อยู่ครับแม่บุกแล้วยอดเหล็กเพชรบุกแล้ว
โอ้ ย โอ้แข้งขวามาศอกขวาเพชรอลังการ ตีเข่าขวา โอ้ยศอกขวาเอา จะบอกกับแข้งขวาไปเพชรดำ โอ้ยทีมงานโอราชภัฏชนะ
โอ้หางคิ้วขวานี่มีตำหนิแล้วเพชรดำ
โอ้แพ้เสียงแพ้เสียง โอ้แข้งขวา ฮึบซ้าย จะมา เสียบแล้วขวาขึ้นไป ขวามา ขวาเพชรอลังการโอ้ย ยกสองยกที่สี่ครับยกที่สี่
อ้าวยอดเหล็กเพชรลุยเอาเสียบครับขณะที่เพชรดำก็พยายามตั้งกำแพงครับ เอาหลวงพ่อยันมาช่วยครับ ยก สามนี่มีตำหนิที่หางคิ้วครับดูว่ายกสี่นี่จะเอาคืนได้ไหมโอ้แข้งซ้ายมาอีกยอดเหล็กเพชร เข้าในขวางครับ ลูกขวางไม่แกขวางอยู่เลยครับ
คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ย้อนยุคนะคู่กันแล้วไม่แพ้กัน อันเจเมียอันเจเมียไหมอันเจเมีย เจบัต
นี่บทเพลงของพรศักดิ์ส่องแสงเพลงอะไรนะพี่แดง
แก
จากรักที่สุดหัว
โอ้ คิดไปดอกสมองมันตื่นมาละ
น้องงามที่ไร้เงินตรา จาก คนเห็นใจ
นอนพี่นอนร้องไห้ไร้คู่เคียคอ
ประมาณนี้
นอนพี่นอนร้องไห้ไร้คู่เคียคอ จวดพี่น้องจวด โอ้ยเป็นมันคักเป็นแม่เล่าคักแดงเพื่อไง
วันที่หนึ่งเนี่ยเตี้ยเนี่ยเจ้ามโหรีนะวันที่หนึ่งเนี่ยเจ้าตองเนี่ย
ติดติดเจ้าติดติด โอ้ย ตาตายกับมันเงินเลยมาคนเงินดีเลย ยังสี่แหละสไตล์ยังสี่แหละมันก็สร้างมันเถอะเรียกหาได้ดอก
หมดยก
โอ้แม่วันนี้นะ ท่านรองรังสรรค์พรหมพาวันนี้นานๆจะออกศึกนะพี่นะมันใกล้แดนเขียวนี้เป็นในการใหญ่นะที่ออกมาเลย
ยังไงก็ขอให้มันหมานกับท่านรองรังสรรค์ครับ
คุณพี่ประพันธ์ไพงามอยู่ ยังอยู่เนาะ ยังอยู่โอ้วันนี้แม่ โอ้นี่ตัวสุดยอด ครับเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยครับผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจ แม่ นี่เขาถือว่าหล้นหลามนะวันนี้แม่แข้งขวาครับชนะของเพชรดำ โอ้มีหมัดโอ้
ตีเร่งกองรัวครับช่วงปลายยก5ยกสุดท้าย มีขวาครับยอดเหล็กเพชร นี่ฮะ
จบยกที่ 5ยกสุดท้าย
รอผลอย่างเป็นทางการนะครับ
<laughs> สั่งว่าแต่ อายิโนโมโตะ
แล้วก็ชูมือให้กับน้ำเงินครับ
ไป
ยอดเหล็กเพชรสิทธิ์พนมทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับรับ 30,000 ฝ่ายยก2นะครับยก2ไปยก 12,000ครับนี่เคยใช้บริการกันมาแล้วครับ ผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้ง นี่เป็นภาค3ครับ ดูว่าใครจะนำ 2-1 ครับ ตอนนี้หมอปลากำลังนั่งทางในว่าใครจะ นำ